แบ่งกลุ่มวันของคุณด้วย Mindful Best คุณรู้ไหมว่าพระสงฆ์ใช้เสียงระฆังเพื่อเตือนให้หยุดพักหายใจ และกลับมาสู่ปัจจุบันในวัดระฆังจะดังเป็นระยะระยะตลอดทั้งวันบางครั้งถึง 30 ครั้งเพื่อเตือนให้พระสงฆ์กลับมามีสติไม่เพียงได้ยินเท่านั้นแต่ยังรู้สึกถึงมันด้วย ดังเช่นที่หลวงพ่อชาเคยกล่าวไว้ว่าทำไมต้องรีบร้อนหายใจเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอสำหรับความสงบแล้ว การฝึกสติจะแบ่งวันออกเป็นช่วงๆที่จัดการได้และสงบ เมื่อพระสงฆ์ได้ยินเสียงระฆังพวกเขาจะละทิ้งสิ่งที่กำลังทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการกวาดพื้นวัด หรือเตรียมอาหารเพื่อปรับความสนใจให้จดจ่อกับปัจจุบัน ไม่สำคัญว่าพวกเขาทำมากแค่ไหน แต่สำคัญว่าพวกเขาทำสิ่งนั้นได้ดีเพียงใด ด้วยสติที่เต็มเปี่ยมเพียงใดระฆังทำหน้าที่กระตุ้นเบาๆให้หยุด และตั้งสติใหม่ ไม่ใช่แค่ทางร่างกายเท่านั้นแต่ยังรวมถึงทางจิตใจด้วย ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วของเราแนวคิดในการหยุดทุกชั่วโมงอาจดูเหมือนเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย แต่จริงๆ แล้วมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาสมดุลแทนที่จะปล่อยให้ความเครียดสะสม ในขณะที่คุณเร่งรีบจากงานหนึ่งไปสู่อีกงานหนึ่งคุณสามารถสร้างเสียงเตือนสติของคุณเองได้ไม่ว่าจะเป็นเสียงเตือนทุกชั่วโมงในโทรศัพท์เสียงเตือนที่อ่อนโยน ให้หายใจหรือแม้แต่เสียงการแจ้งเตือน จากคอมพิวเตอร์ของคุณให้ใช้เพื่อหยุดหายใจเข้าลึกๆ และตั้งสมาธิใหม่การหยุดชั่วครู่สั้นๆ เหล่านี้ อาจส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อประสิทธิภาพการทำงานและสุขภาพจิตของคุณ ตั้งเวลาหรือเตือนความจำทุกๆ ชั่วโมงเพื่อหยุดพัก 60 วินาทีหายใจเข้าลึกๆ และตั้งสติให้จิตใจสงบก่อน จะเริ่มทำสิ่งต่อไปนี่เป็นวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยรีเซ็ตความคิดและป้องกัน ไม่ให้เกิดความเครียดตลอดทั้งวันการฝึกทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสงบ และมีสมาธิเหมือนพระภิกษุไม่ว่าตารางงานของคุณจะยุ่งแค่ไหนก็ตาม